ทุกคนเดี๋ยวผมจะ เฮ้ยผมอยากไปตรงนั้นมาทุกคนดูมันจะมีพุ่มไม้นะส่องนานาเลยเห็นไหมตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นท่อระบายน้ำเออไป
น้ำดำกีมีดำกีมีเนี่ยไม่เห็น
เออไปเลย ไปเดี๋ยวไอ้ช้อนให้ เฮ้ย
เห็นไหม
น้ำเข้าเรือน้ำเข้าเรือเฮ้ยเฮ้ย ไปไปไปเออน้ำเข้าเรือไป
ไป ไปแล้ว
มาแล้วไปไปไป สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมมูลไงเชคกระชายทุกคนวันนี้ ผมก็จะมาเอา ที่นอนเป่าลมมาลงแม่น้ำนี่ครับทุกคนที่เคยมาถ่ายคลิปประจำประจำเลยเขาเรียกว่าสาห้อมนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอามาลงเนี่ย ที่นี่แหละนี่นี่ผมเตรียมมาแล้วกับน้องๆนะที่จริงทำไมผมถึงมาเอาทำไมผมถึงทำแบบนี้คือมันรั่วแล้วนะผมก็เลยไม่เสียดายหรอก มาเดี๋ยวรีบลงกันดีกว่าทุกคนผมเอาไม้พายมาด้วยนะเนี่ยมาเดี๋ยวผมรีบลงกัน
ไปที่นี่เราเต็ม
มาดิวะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นเรือมาแล้วนะทุกคนซึ่งมีตากล้องคนหนึ่งนะแต่น้องตากล้องมาเป็นคนพายนี่ผมมีไม้พายด้วย
บ่ได้ปะเจ้าต้องมานั่งทางพี่เขาจะไปนั่งทางพุ่น
โอ้ย้อนแสงนะเดี๋ยวผมพายก่อนดู
มันย้อนแสง
อ่าพายก่อน ย้อนแสงไป โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้อยู่บนแพนะทุกคนโอ้โหตอนนี้คือมันรั่วนะครับทุกคนเนี่ยมันรั่วมันต้องนั่งให้มันขนานกัน คือมันรั่วมันรั่วหลายที่อยู่นะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่ารั่วตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมจะพาพายไปเล่นๆดีกว่าไหมอันนี้คือความฝันของผมแล้วก็ความฝันของน้องๆแล้วทุกคนเลยทุกคนคืออยากมีอย่างนี้นะผมอยากทำตั้งแต่มาอยู่นี่ใหม่ๆนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาพายกันดีกว่า เดี๋ยวผมพาพายไปตรงกลางนี่มีตากล้องด้วย เขาเป็นอะไรนะเครื่องยนต์เครื่องยนต์เครื่องยนต์นะทุกคนนี่โอ้ เอาไปไปเดี๋ยว เย็ด เดี๋ยวผมไปข้างหน้าดีกว่าเดี๋ยวไปข้างหน้าเดี๋ยวเฮ้ยพายผิดข้าง บอสตากล้องดีๆบอส เฮ้ยผมต้องนั่งเอ้ย อ่าโอเคทุกคนนี่ ไม่รู้ว่าในน้ำนี้จะมีอะไรบ้างแล้วทุกคนแต่ถ้าผมตกน้ำเนี่ย คือ ไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือ safety ทุกคนห้ามไปทำตามนะทุกคนห้ามทำตามแบบผมนะผมคือมี safety นะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปทางนู้นดีกว่าตอนนี้มันย้อนแสงแล้วทุกคน
วันนี้ที่วิว
ดิว ไปทางพูดดิว เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนเรือก่อนหมุนเรือก่อน เออหมุนเรือกันตอนนี้ยังอยู่ตรงนี้เลยพายยังไม่ไปไหนเลยเดี๋ยวผมยืนก่อน ยืนแป๊บนึง อ่าโอเค นี่ นี่ผมจะยืนไปนะทุกคนนี่เอาเรื่องมา ไปดิวไปโอ้โอ้ โอ้ โอ้ มันมันยืนยากจริงนะทุกคนดูดูดูดิดูพื้นดิเห็นไหมมันยุบลงยุบลงดูดิ เอ๊ะเอาเรื่องมาไปดิวอยากไปห้างบุญมา ห้างบุญ ว้า นี่ครับทุกคนดูมีตากล้องตากล้องคนเก่าผมช่วยนะนี่เอสเราก็มานอนกันดีกว่า เยสแบบมันเรือยอชต์ส่วนตัวครับทุกคนแต่ไม่มีเงินซื้อเรือยอชต์ซื้อที่เป่าลมไปก่อน ห้าร้อยเรือยอชต์ห้าสิบล้าน มามาดิวขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวดิว ขึ้นมาบ่
อะไรนี่
ขึ้นบ่
ยัง เหมือนเหมือนเหมือนอยู่
บ่ขึ้น เฮ้ยแต่กล้องผมไม่ไม่กลัวว่ะผมกลัวนะผมเป็นคนกลัวเฮ้ยเดี๋ยวย้อนแสง อ่ะโอเคทุกคนถ้ากล้องมันย้อนแสงผมก็ขอทานโทษด้วยเดี๋ยว ไปเรื่อยๆครับทุกคนมา นี่ใช้ตากล้องนะทุกคนดูนี่ไปแล้ว
บือแล้ว
ผมมีเครื่องนะดูดูเครื่องยนต์ผม นี่เครื่องยนต์ผมเอาเรื่องว่ะไปไปไปโอ้ ไปไปไปเอา เฮ้ยระวังระวังอย่าเล็ดนะ โทรศัพท์ได้ดิ ผมไม่กลัวอะไรนะผมกลัวโทรศัพท์ผมตก คือผมใช้โทรศัพท์ถ่ายทุกคนเนี่ย โอ้โคตรเอาเรื่องอ่ะดูดิ
เฮ้ย
สบายชิบหายเลย
มึงมึงไปไหนตั้งแต่วันนี้
ดูดิโอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ยดูดูสระนะไม่ใช่เล็กๆนะ นี่นะ
เลิกนะครับ
สงสารตากล้องนะเดี๋ยวผมจบคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ไปเล่นแหละ แต่ผมบอกนะว่าอันนี้มันรั่วแต่วันนั้นแม่ผมนอนประมาณคืนหนึ่งสี่ชั่วโมงหรือสามห้าชั่วโมงอ่ะมันอยู่ได้จนกว่ามันจะแฟบลงอ่ะ ถือว่าอยู่ได้นานนะนี่มันไม่มีตัวตัวเงินตัวทองแล้วคนหรือเรียกว่าไอตัว คนเพราะว่าอะไรมันเป็นบ้านนอกมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยเห็นเลยนะ ถ้ามีก็มีแต่อีเคนะทุกคนอีเคเออ
เอา
มันมีเด้
เออ
บ่มีติ ตัว
ดูดิ
ตัวเพิ่น
โอ้ไม่มีนะทุกคน
มันตะเงินงู
เออ
งูใหญ่
อืมก็ขออภัยครับ
ไป
ที่เขาพูดผิด
ทุกคนเดี๋ยวผมจะ เฮ้ยผมอยากไปตรงนั้นมาทุกคนดูมันจะมีพุ่มไม้นะส่องนานาเลยเห็นไหมตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นท่อระบายน้ำเออไป
น้ำ น้ำ
ดำกีมีดำกีมีเนี่ยบ่เห็น
เออไปเลย ไปเดี๋ยวไอ้ถอยไป เฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะใส่ตีนใส่ตีนบอสลงไปใส่ตีนใส่ตีนน่ะเตะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะทุกคนดู เย้ทีมงานว่ะทีมงานคุณภาพว่ะ ไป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 โอ้ดูดูดู โคตรแจ๋วโคตรแจ๋ว เรื่อยๆเรื่อยๆเออถ้าใครอยากให้ผม มีเรือแบบแบบเป่าลมนะทุกคนก็สปอนเซอร์ได้นะผมอยากได้อยู่นะ ผมก็อยากจะซื้ออยู่ดิ
มีงูเด้ มีงูเด้
เออไม่เป็นไรผม safety ให้อยู่ โอ้ถ้าใครอยากให้ผมเออผมลืมบอกถ้า ถ้าคลิปนี้ถึงห้าร้อย subscriber นะทุกคนผมจะทำคลิปอยู่บนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับทุกคนดู
เลยหาปลากิน
เยสเออใช่เดี๋ยวจะหาปลากินเดี๋ยวผมจับอันนี้ก่อนปรับให้มันไกลๆก่อน
เงยเงย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ดูดิอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะถ้าผมถึงห้าร้อย subscriber นะทุกคนช่วยกันกดหน่อยนะคุณเดี๋ยวผมจะเอาชีวิตรอดบนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะทุกคนเอาจริงเลยแต่คลิปที่แล้วผมมาแก้ให้แล้วทุกคนที่ขี่จักรยานลงน้ำโอ้โหดูดูดูใกล้เข้าแล้วเห็นนะ ดูดู มันเป็นทางเข้าไปนะดูเห็นไหม ตรงนี้แหละมีคนมาตกปลากันเต็มเลยนะปลาก็เยอะนะครับทุกคนไม่ใช่มันเยอะนะตรงนี้
วันนี้
ใช่เป็นปลานิลนะทุกคนปลานิลก็เยอะ
น้ำดิ น้ำไหล
เออไม่เป็นไรตากล้องตากล้องผมว่าหนามเยอะนะทุกคนไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยู่บนน้ำเราไม่ได้อยู่บนหนาม
แม่น้ำดิ
เราจะเข้าไปอยู่ในพุ่มไม้นั้นนะทุกคนซึ่งมันน่ากลัวมากจริงๆโอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้เข้ามาตรงที่น้องน้องบอกว่ามันมีพวกอะไรนะ พวกหนามพวกไม้นะทุกคนเดี๋ยวมาใส่เนี่ยผมบอกเลยตรงเนี้ยมันเป็นที่ตกปลานะทุกคนนี่มันจะมีคนมาตกปลาตรงนี้เว้ยเออ
ไม่
เนี่ยดูดูดูมันจะมีพวกเอ็นนะเอ็นติดพวกต้นไม้อยู่เนี่ยดู
คนอยู่ดิ
นี่ นี่นะคุณ เฮ้ยกลับกลับกลับดิวไอ้รู้สึกว่าเฮ้ย
เห็นไหม
น้ำเข้าเรือน้ำเข้าเรือเฮ้ยเฮ้ย
มันติด
ไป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 เอ้าน้ำเข้าเรือไป
ไป ไปแล้ว
มาแล้วไปไปไป ไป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  ดูดู เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ ไปไป เดี๋ยวไปไปไป โคตรเอาเรื่องว่ะสบายเกิน ไปตะกล้องเรื่อยๆ ไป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  ไปวะว่าตะคริวกินตะคริวกิน ตะคริวกินขา ไปกล้องผมดิตะกล้องผมก็พายเรือแล้วก็มีตะกล้องผมทางบกด้วยนะเห็นไหม นั่นตะกล้องผม เออ ให้ฟังจบคลิปดีกว่าโอเคครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะทุกคนถ้าถึงห้าร้อย subscriber นะยี่สิบสี่ชั่วโมงบนนี้เอาจริงไปไปดูกันใหม่คลิปหน้า let's go.